สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Street food Thailand นะเพจ Street food นะวันนี้ผมอยู่โต๊ะรุ่งขอนแก่นนะ นี่ผมมาเจอร้านส้มตำแล้วนะ ร้านส้มตำแม่จึกอ้านะนี่ร้านนี้คนเยอะมากนะ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่กำลังตำเลยครับเนี่ย
ครับผมกำลังตำเลยครับ
อันนี้เป็นตำอะไรครับ
ตำไทยครับผม
ตำไทยนะน่ากินมากนะ ตำไทยที่นี่ขายครกเท่าไหร่ครับพี่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทเนาะ
ของลูกค้าจดถุงสองสองเก้า
นี่ตะเป็นตำอะไรครับคุณพี่
ตำทะเลครับ
อันนี้เป็นตำทะเลนะ
ครับผม
โอ้น้ำปลาร้านะสีสัน ปลาร้าต้มเองเนาะพี่เนาะ
ต้มเองครับผม
โอ้หอมมากนะฮะ
สองสองเก้านะครับ เข้ามาแล้ว แม่เจ็ดครับ หนึ่งหกเจ็ดว่าไม่แล้วเสียงข้างหน้ามันก่อน
ลูกค้าเยอะมากนะ ตำทะเลหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมพี่นี่
ใช่ครับ
น่ากินได้เยอะมากนะ ร้านจึกอ้านะฮะ ขายดีมาก
มี เอ่อหลายอยู่หมูยอหนึ่ง
ทีเด็ดนะ
ตำไทยเสร็จแล้วครับคุณพี่
น่ากินมากนะ
สองสองเก้าห้ารายการ ข้าวเหนียวสองตำทะเลตำป่าหมูยอ
สองเก้า อันนี้เป็นตำอะไรครับพี่
ตำป่าเหมือนเดิมครับ
ตำป่าเหมือนเดิมนะตำป่าจะขายดีนะที่นี่เนาะ
ใช่ครับตำป่าตำมั่วจะขายดีครับผม
ตำป่าตำมั่วจะขายดี
รองลงมาก็ทะเลรวมครับผม
ครับผม
กระท้อนก็ตามฤดูกาล
พอตามฤดูกาลเนาะ
ใช่ครับผม
เนี่ยลีลาไวมากนะ
ยอดสองหก
เป็นแบบใส่จานนะ โอ้ดูนะสีสันน่ากินมาก นี่
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ทีเด็ด
จ้า จ้า
นี่เป็นตำซั่วเนาะ
ใช่ครับ
ตำซั่วเท่าไหร่นะพี่ที่นี่ขาย
สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทโอ้ถูกมากนะ ได้เยอะด้วย นี่ ทีเด็ดทีเด็ด อ่า นี่เป็นตำกระท้อน
ใช่ครับ
อันนี้เป็นตำกระท้อนปลาร้าใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นปลาร้า แล้วแต่ลูกค้าเลยครับลูกค้าชอบแบบใช่
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเนาะ
ปลาร้าหรือไม่ปลาร้าก็ได้
ครับผม อืม ปูนาด้วยนะ นี่น่ากินมาก
กระท้อนป่าซั่วเขียวไก่ ไอ้แก้วไปคิดก็ได้ แก้วเจ้าถุงสามเจ็ดเก้า สามเจ็ดเก้ามีออมหมู
อ๋อที่นี้จะขายพวกอ่อมหมูได้ใช่ไหมเนี่ย
มีอาหารอีสานด้วยครับ
อาหารอีสานด้วยเนาะ
ใช่ครับผม ออมหมูซุปหน่อไม้ลาบหมูครับผม
อ๋อครับผมมีลาบหมู
ออมไก่แกงเห็ด
ครับ
ตำซั่วกับออมหมูสามเจ็ดเก้า
ตำซั่วกับอ่อมหมู นี่ นี่จะเป็นรู้สึกจะเป็นไลน์แมนนะสั่ง
เนี่ยยังยามากองไงห้องเนี่ยกองเอาทีเนี่ยกองหมดเลยเด้อ
ส้มตำเนี่ยร้านส้มตำนะแม่จึกอ้านะ มะนาวแพงไหมพี่ช่วงนี้
เออราคาลงนิดนึงแล้วครับ
ราคาลงนิดนึงเนาะ
แต่พริกแพงตอนนี้
แต่พริกแพงเนาะ
ใช่มะนาวลงแต่พริกแพงครับผม
พริกขึ้นราคาอีกแล้ว
พริกขึ้นราคาตอนนี้
นี่เป็นตำไทยเนาะ
ใช่ครับ
ตำไทยก็สี่สิบบาทเหมือนกันที่นี่
ตำไทยห้าสิบครับใช่ครับ
ห้าสิบเนาะ
พี่แก๊ปรหัสอะไรครับ
นะน่ากินมากนะสีสัน ถั่ว
เออร้านจ่อย
นี่ตำไม่ได้หยุดเลยนะ พี่จะขายเฉพาะที่นี่ใช่ไหมครับ
ขายเฉพาะที่นี่ครับผมไม่ได้ไปขายที่อื่นนะครับ
อ๋อ ขายเฉพาะวันอาทิตย์นะ
ใช่ไอหยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์เนาะ
ตลาดเราหยุดวันจันทร์หยุดทั้งหมดเลย
อ๋อครับผม อันนี้จะเป็นตำตำหอยดองใช่ไหม
หอยดองครับ
ตำหอยดอง ตำหอยดองนะน่ากินมากนะ
หอยดองครับ
มีออเดอร์อีกแล้วเนาะ
ครับผมเข้าเรื่อยๆครับ
เข้าเรื่อยๆ
หอยดอง
หอยดองขายดีมากนะร้านนี้นะ คนเยอะมากนะ
หนึ่งสี่สามข้าวเหนียวสองแหนมหนึ่ง หกสิบบาท สั่งได้ครับลูกค้า
นี่จะเป็นตำป่าแล้วนะตำป่าขายดีนะตำป่า
ตำป่าครับ ตำป่าขายดีครับ
ครับ
ครับ หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม จะเป็นตำถั่วนะโอ้ดูนะน่ากินมาก
เหลือตำทั่ว อ่อมหมูซุปหน่อไม้
ตำถั่ว นี่น่ากินมาก
ห้ารายการด้วยหนึ่งสี่สาม
อืม
หาไปอ่ะ
อันนี้เป็นแผนกหั่น ที่นี่เขาจะไม่ห่วงผักเลยนะ ให้ผักเยอะมากนะ
ตำป่ากลับบ้าน
ตำปลากลับบ้าน
เอาขนมจีนสิบบาท
เมื่อกี้หนึ่งสี่สามแปด
ตำป่าขนมจีน หกสิบบาทจ้า หกสิบ
ขอขอคำว่าที่เรา
ซุปหน่อไม้
สามสี่หนึ่ง
แม่สามสี่หนึ่ง
โอ้เข้าอีกแล้วนะ
ครับผม
รัวๆเลย
ผักกาดให้อ้อนหน่อย ตำซั่ว
สามสี่หนึ่งกำลังทำค่ะ
เหนียว
สามสี่หนึ่งมีอะไรบ้าง
ห้ารายการออมหมูข้าวเหนียวตำซั่วแยบซุปหน่อไม้
คนเยอะมากนะร้านนี้
ไอ้ขึ้นไปเอาพริกโคงร้านนี้ไหมนะ เอาของไร่พริกเด้อครับบ่มีเอาของไร่พริกมาห่อหนึ่ง กลับบ้านขนมจีนเข่งนึง ออมหมูครบไหม ปูปลาร้ากับ ขนมจีน